ถ้าเราใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดิมติดต่อกัน สาม วันโดยไม่ซักเลย จะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ พุ่งสูงถึง แปด ล้านตัวเลยค่ะ ปกติซักผ้าเช็ดตัวบ่อยแค่ไหนคะ สาม วันละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง หรือเดือนละครั้งคะ
อืมปกติก็ซักอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
โหไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดิมติดต่อกัน สาม วันโดยไม่ซักเลย จะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ พุ่งสูงถึง แปด ล้านตัวเลยค่ะ จากการสำรวจประชากรคนญี่ปุ่นนะคะ พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซักทุกวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองถึงสาม วันค่อยซัก สิบเปอร์เซ็นต์ ซักอาทิตย์ละครั้งค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงซักผ้าเช็ดตัวทุกวัน ผ้าเช็ดตัวที่เพิ่งซักเสร็จนะคะ จะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตัว แต่ถ้าเราทิ้งผ้าเช็ดตัวไว้หนึ่งคืน แค่เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นนะคะ จะมีเชื้อแบคทีเรียเพิ่มขึ้นอีกร้อยเท่าเลยค่ะ ซึ่งประมาณ สิบเจ็ด ล้านตัวค่ะ ถ้าสมมติว่าเราซักอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะ ก็จะมีเชื้อแบคทีเรียร้อยล้านตัวเลยค่ะ
โหแค่คิดแบบก็ขนลุกแล้วนะคะ
บางคนก็อาจจะมีอาการคันผิวผื่นขึ้น สาเหตุที่แท้จริงอาจเป็นเพราะผ้าเช็ดตัวที่ใช้อยู่ก็ได้นะคะ น่าเสียดายมากเลยนะคะ ถ้าเราอาบน้ำสะอาดสะอาดแล้ว แต่เอาแบคทีเรียมาถูตัว แค่คิดก็สยองแล้วค่ะ เพราะถ้าเรา